One day I blow up from the basement, statement. The topic's so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing. Sold out shows her a thousand faces. Hey, give me that crown. Getting my way and to be put down. Hitting your place so I'll get my time If I want that shit, then so I'll get it right now. I'm losing it, the news that fits. The mooch is scared of stupidness. เกือบไม่รอดมีแถมหน้าบุดให้ด้วยเยโดหีตัวไหม,มหน้ นอกไหมเพื่อนเอาเพื่อนกูไม่ไหวโอเคเพื่อนไหวอยู่ ไม่มีปืนยิงไกลขอโทษด้วยนะเพื่อนไม่น่ามามาแล้วมันอยู่ข้างบน มีต,ตรงนี้เพ okay. ื C. <c ่อนเฮ้ยยิงน้อยเพื่อนโอเคเพื่อนแอบงกไปนิดนึงนะเพื่อนอ่าผมเอาปืน เป็นนิด้ครับสามเลยโอเครู้แล้วว่ารวยไหนคุณรวยขอ้องหน่อยมีตัวมีตัวดูข้างบนใช่เปล่าไม่น่าใช่ ตอนนี้มีดีเซอร์เอาดีเซอร์ดีกว่าเฮ้ยเอ็มไม่ใช่ดีเซอร์ทีห้าเอ็มห้าร้อยพูดผิดก็มันแรงเหมือนดีเซอร์เลยนะครับผมเีนไหมเี็ไหม,ม,ไหม โอเคโอเคนอกกระเบื้องนอกอีก okay. โอเคโอ้โหงัดหัวไม่โดนนะ <c oughs> งัดขึ้นบนอากาศเฉยแต่ยังได้อยู่ได้วิน ก็เล่นปืนนี้ก็แล้วกันนะครับผม๋ยวเเื่อนขอซื้อกันยังไม่มีของเลยเราจะดักอยู่ตรงนี้นะครับผมมีตัวไหม มีตัวอยู่เพื่อนโอเคเพื่อนขอบคุณเพื่อนเกือบตาย ไม่ต้องช่วยก็ได้เพื่อนศัตูตายบมดแล้วเมื่อกี้เป้าเป้าไม่ล็อกโอ้โหเล่นยังไงวะเป้าไม่ล็อกปืนนี้ก็แล้วกันนะครับผมก่อสองยังก่อสองอยู่ เล่นเล่นฝั่งไหนครโอเคผมขอเล่นฝั่งนี้ก็แล้วกันเพื่อนเพื่อนยิงไปเถอะ มาหลังชัวร์เพื่อนชักแมทไว้ก่อนโอเคอยู่ตรงเพื่อนนี่หวะ่ะก่อแหกเลยซื้อก่อ ๋ยผมจะเล่นฝั่งขวานะครับผมเดี๋ยวมีตัวดักไม่มาตรงนี้ไม่มานอกนึ okay. ่ง โอเคสวยเพื่อนให้ hey, หัวใจเป็นหนึ่งหัวใจ <c oughs> ตอนนี้แพทตินัำไอวีแล้ว เอาแค่นี้หรือเปล่าเนาะไปเอาอีกรอบนะครับผมเพื่อนมาแล้วตอนนี้เราก็เล่นอ่า M500 เหมือนเดิมม,มีอะไรเปลี่ยนแปลงเพราะมันมีแต่ M 5 0 0นะครับผม ยิงหัวนั้นเดียวแตกเราจะเล่นฝั่งซ้ายนะครับผมด่านนี้มีตัวไหมฝั่งซ้ายมันจะไม่มีอ่ะมันเขาจะไปเล่นตรงมุ้นบดแล้ว <ไ>้าได้เสียเหลี่ยมเพื่อนก็รีบเข้าไปเกินขอปืนนี้ก็แล้วกันผมจะได้มีเกาะนะครับผม รอบนี้ผมรู้ว่าแพ้แน่นอนล้วครับผมแต่เราต้องชนะให้ได้นะโดนยิงยไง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 ช่วยไงเพื่อนเพื่อนไปโดนยิงขนาดนั้น่ะเพื่อน ผมจะให้คนดูดูนะครับผมว่าผมจะชุบได้ยังไงโดนด่าแล้วแค่ไม่ได้ชุบแค่ไม่ชุบโดนด่าเออเมื่อกี้ผมข้าผมออกไปผมก็โดนยิงนะครับผมเออจะไปชุบได้ยังไงถามแปลกๆเนาะคนเราเล่นเกมอ,อะไรครับมีแต่คนอย่างนี้ ไม่ใช่หรอบางคนเขาก็ไม่เปลี่ยนหรอเป็นแต่เด็กน้อยเนี่ยบางเออเด็กน้อยบางคนก็ไม่เปลี่ยนนะเออแต่เนี่ยแต่ไอเนี้ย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 มันเป็นผมสุ่มมาเจอนะผมโอ้โห,โโหไม่มีไอวอลืมซื้อไอวอนะครับผม chơi game, tôi chơi game, nè, chup này là, quân này à, chup nói chup คุณน้อยไม่ดูตัวเองเลยเอาไอวอลดีกว่ายอย่าตายอีกนะผมอันนี้ผมจะไม่ตัดด้วยนะครับผมผมจะเอา จะเอาให้ทุกคนดูว่าผมผิดตรงไหนครับก็ไปช่วยผมก็ตายตซื้อให้ตัวนีแวกแกกดมาอีกเจ็บนะ โอ้โหไม่โดนช่วยด้วยช่วยด้วย <natural> ไม่ดูตัวเองโอ้ยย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  เอาโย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 ไอโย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 ดูดูดูค่าศูนย์ยังปากดีอ่ะเอาดูเร่อเร่อเร่อแต่ผมก็ศูนย์เหมือนกันนะเออแต่ผมดาเมจสูงกว่าเออแค่นั้นแหละไอโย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 โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมให้เป็นกำลังใจนะครับผมในการทำคลิปต่อไปนะครับผม คลิปนี้ขอแค่10ไลค์20ไลค์50ไลค์ก็ได้นะครับผมหรือ100ไลค์ก็ได้นะเออประมาณนี้เลยนะครับผมไปแล้ว bye บายยเบื่อคนว่ะ